มาแล้วนะครับ สวัสดีครับ
เอ็มไปแล้วบอกเฮ้ยเพื่อนไปก่อนเฮานะคะ
กลับมาอีกรอบนะครับ
พอหนูมาฉีดเข็มสองหนูนั่งรอ
กลับมาพบกันอีกรอบที่อาจจะผิดพลาดเพราะว่าโชว์
ไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณ
ท้องแล้วก็ปวด
เคียว
จ้าทุกช่อง
เอว
กลัวกลัวว่าจะติดขี
ที่มาค่ะขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต
ให้ตัวละครเสียง
ติดเหลืองเนาะ
คุณ
เหมือนกัน
วัชนานะคะคุณนันทิดานะคะขอบคุณจ้า
มันมีหลายวิธี ถ้าวิธีนี้เราไม่ได้หาหมอว่าเราเปลี่ยนวิธีการ
จับให้ตัวทักษะครับทักษะพร้อม
ขอบคุณนะคะ
แบบไหน
แต่ว่าแต่
ปรับได้
คุณ
แต่ก่อนแต่ก่อน
ให้คนนี้ให้บัก
วัง
ที่หนูยังไม่
อันนี้แล่นไปทางนี้ให้
วังตูม
ได้ฉีดยาวัคซีน
คนนี้แล่นไป
Channel
เนี่ยหนู
ทางนี้ปรับ
ขอบคุณ
ฉีดยา
ได้เบิดเลย
จ้าคุณ
คุมมันปกติทุกอย่าง
เขาสอนมันมีสอน
มันไม่มีอะไรผิด
เยอะแยะ
จา
เพิ่ง
ปกติ
แก้วพักดีนะคะ
มาเป็นตอนฉีดวัคซีนโควิดเหรอ
ใช่เป็นเพิ่งเป็นตอนฉีดวัคซีนเนี่ย
คุณบัวพันธ์ ช่องโอ๊ตหมุนเยอะเลยค่ะ
สามารถควบคุมตัวละครได้ทุกทุกตัวเลย
คุณประภาดาบอกว่าช่องโอ๊ตหมุนเยอะ
อ๋อ ลงครับ
จัดชุดให้มันโอ้สมพอที่เขาเอาไปเล่าเรื่องผีเรื่องอย่างเงี้ยเอาแอปนี้แน่ๆเลยว่ะ
ใช่หมุนบ่อยเพราะว่ามันร้อน เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่า
หมุนใส่ใช่ค่ะ
แต่มันผมมันแอปมันเป็นในตัวเกม
มันเป็นรุ่นเก่าแล้วมันแรมอะไรไม่พอครับ
คือเออ
อืม
มันก็เลยหมุนบ่อย
แล้วไอไอ
มันร้อนเร็ว
ของคุณแม่ก็ยังไม่ไม่ชัดนะคะ
เสียงก็ ร้อนสยองขวัญร้อน story
<laughs> ขอบคุณครับ เอฟซี
หา
ประภาดา
ใช่อันนี้แน่ๆเลยเอสเรื่อง
อะไรคะคุณนวลจันทร์คุณเมฆวันคุณหนูนาไปไหมหนูนาทีซีบอกคะ
จักอันนั้นผมบ่เคยเบิ่ง ร้อนไดอารี่
ตอนนี้ใครทับเพื่อดูยังหาไม่เจอ
ยังไม่เห็นจ้ะ
เอ้า
ปวดท้องเป็นเมน
แม่ไม่หมุนนะแม่ผู้ใหญ่อ๋อขอบคุณ
ทำไมไม่มีเอฟ ซี เลยเหรอ
ช่วงเนี้ย
นะคะ คุณมา
ยังหาไม่เจอหา
คุณเมย์หรือเปล่า
ผม
เป็นบ่อย
นะคะ
หาเจอแต่โค
สมัยสมัย
เอ็มเคน่าจะ
วิดกับ
เป็น
เป็นคุณเมย์
มะเร็ง
ศูนย์นะครับ
ช่วงนี้
เอฟ ซี ไม่มี
แล้วก็ไขมันไอ้เนี่ยตัวได้มาใหม่
มากดให้แล้วค่ะแม่ออฟ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไลค์
กด
เขาเพิ่ง
ศูนย์
ให้
ออกมา
คน
แล้วแม่ออฟสู้ๆจ้าขอบคุณนะคะ
ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ
หม้อกรองรถยนต์
อุตส่าห์ ใจเข้ามากดไลค์ให้ถึงแม่เด้
เออเหมือนหม้อกรองรถยนต์จริงๆด้วย
อค่ะ
เหมือนนี่นั่นน่ะ
คุณน้องเอ่อเคเอสหรือเปล่าเนาะอันนี้
เขาเพิ่งบอกผมมาว่ามัน
ช่องแม่ชัดค่ะคุณประภาดาขอบคุณค่ะ
สามารถ อ่าลดกรด ลดกรด
สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่มาช่วยลุงเกี่ยวข้าวเหรอ
ลดไขมันในเลือดเหรอ
ลดไขมันในเลือดลดกรดยูริก
คะจ้านะคะ เพราะว่าเราก็ได้
ดีมาก
เนี่ยเนี่ยดี
โอกาสมาช่วยตอนนี้ค่ะนะคะ
น้องมีสายของ iPhone ไหม
ไขมันตามไขข้อเนี่ย
ต่อไปแล้วก็
ที่ได้มา
อ่าแพมน้องมีสาย iPhone ไหม
เข้างานใครงานมันค่ะถ้าคุณลุงมี
หรือว่า
ไม่มีเนาะ
อะไรให้ช่วยเรา
ยังไม่รู้
มันดังมาเคยดัง
พอ
เพราะ
มารอบ
ช่วยได้เราก็มาช่วยนะคะ
ว่ามันเหลืออยู่
นั่นน่ะ
ชาร์จได้อยู่
อันนี้นะกิน
รู้แต่เนี่ยคือ
กินเจลเกี่ยวกับ
คุณมะปรางบอกจ้าโอ้ยนะคะ
ละลายพวกกรดยูริก
กรดยูริกในไขข้อ
อ่านไม่จบแล้ว ไอ้
ลดกรดยูริกพวกไข
ไปหาเมื่อไอ้จามต้มมากิน
เอ็มเอ
พวกปวด
ไอบอกค่ะคุณ
มันมีพวกเอเป็นแฟนตาซีป่ะ
เกา พวกเอ่อปวดตามข้อ
อ๋อคุณมะปรางขอโทษเด้อค่ะแม่ไม่ได้จบสูง
พวกที่มีความดันที่ไขมันในเลือดสูงความดันสูงตรงเนี้ยไอเนี้ยกินตัวเนี้ย
คุณบุญคุ้มคุณป้าออยจ้าคุณจำเรืองนะคะ
อืมเดี๋ยวจะไปหาต้ม
ขอบคุณนะคะ
ยากอยู่ดอก
อ่า
ทุกคนขอบคุณจ้า
ไปต้มกินใช่ไหม
เราในความดันสูงอยู่แล้ว
นะคะ
ไม่ไม่ไม่ไปต้มกินธรรมดานี่ใช่ไหม
นี่ก็เหลืออีกสักประมาณ
ขอนอนหน่อยนะ
ตาแดดแล้วก็มาต้มนี่
ขอนอนแป๊บนึง
สิบเก้านาทีเลยก็จะ
ดิบก็ได้สดก็ได้แห้งก็ได้
ไม่ไม่เอาเอาเอาแบบสดๆนี่มา
ลงไลฟ์นะคะแล้วก็ไป
มาเอาต้มเลยว่าไปตากก่อน
ดันเกี่ยวข้าวเลยนะคะตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ
ก็ได้เพราะว่าคนที่เขา
เพราะว่าถ้าออกไปก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะทำงานเด้อ
กินอ่ะ เขากินกินแบบรุ่นปู่รุ่นย่าแหละเขาบอกกันมา
ขอพักก่อนไอ้เขาก็ลงไปก่อนก็มีค่ะตอนนี้แล้วก็ขอคุยกับ
แต่พอ คือทีนี้เรา เรารู้แต่ว่า
เอฟ ซี อ๋อคุณแม่บุปผา
อาชัยไปไหนไม่มากินข้าวกินน้ำ
อ่าครอบจักรวาล
อืม
แล้วเราไม่รู้รู้ครอบจักรวาล
แม่บุปผาสวัสดีจ้าบน
นู่นไปแล้ว
อะไรคะสวัสดีจ้าปวด
ทีแรกเขาบอกว่าดอกไอ้นั่นนะดอก
ข้าวน้ำไม่กิน
หลังบอจ้า
ไขกอง
ระวังเถอะ
ไม่ปวดค่ะเพราะว่าข้าว
ไขกองรถยนต์น่ะ
อืม
ยืนอยู่นะคะแม่
แต่ก็ดอก
ไม่ยอม
บุปผ
อะไรวะ
กินข้าวกินน้ำเลยอ่ะ
า
เราก็เลยไปถามหมอยา
แล้วเอ
หมอยาก็เลยบอกว่าครอบจักร่วาล
อ ทำบุญวัด
พอเรารู้ชื่อครอบจักรวาลเราก็ไป
บ้าน
search search ใน Google
ป่าไม้มาหรือเปล่าคะคุณแม่บุปผา
ว่ามันคืออะไร บอกอ๋อ
และออดีชื่นนะคะคุณโฟ
พอสุดข้อสุดท้ายมันกดลดกรดไขมันในเลือดกับกรด
สู้ๆขอบคุณค่ะนะคะ
ยันเขาปลาอ่อนไปแล้ว
ยูริกอะ
สาวิตรีศรีเมืองสวัสดีค่ะแม่ออฟ
แล่นไป
ว้าว
เป็นกำลังใจ
แล้วนะ
ที่
เขา
โล
เกี่ยว
จริงอ่ะ
ว่ากินแล่นไปแล้ว
ข้าวโด
ถ้าเราที่เขาบอกปราชญ์หมู่บ้านอะไรนั่นน่ะส่วนมากเขาจะมีความรู้เรื่องนี้เนาะ
เอาการกดไลค์ช่วยค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
ใช่
ถ้าเราไปนั่งคุยเขาเราจะได้ความ
คุณพัชรีหรือว่า
ถ้าเขาจักเออ
รู้เยอะ
คุณแพทนะคะ
เขาจะจะหามากิน
เนี่ยจริงๆที่เรามอง
คุณนางขอบคุณจ้า
เวลาเฮาลุกเนี่ยนะ
ผ่านที่เราเห็นตอนเด็กๆเนี่ยแต่เราไม่
อายาโฟน
อยู่ใน
ได้ดู
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะแม่ออฟคุณอ้อม
เอวเนี่ยมันละคือมันเยลันกอบ
อ่า
นะคะ
นั่นแหละกรดยูริกนะ
คุณอะไรคะคุณชุติ
เป็นทุกคนกรดยูริกอ่ะ
มีมันมันเป็นเฉพาะตอนที่ค่อยค่อยเป็น
มนต์หรือเปล่า
อ่า
กดให้แล้วจ้าถ้าอ่าน
วันนั้นคงเดินไหม
เพราะว่าเพราะว่าไอ้นี่รู้เปล่า
ผิดก็ขอโทษนะคะจะดูคลิปให้ค่ะ
คนในกรุงเทพเนี่ย
จ้า
กรดเนี้ยเยอะมากเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีอ่ะ
คุณ มะปรางดูคลิปย้อนหลังให้คุณแม่เนี่ย
อืม
ผมนี่สูงปี๊ดเลย
เด้อวันนี้ยังไม่มีสักคลิปเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกคนมีกรดกรดยูริกนี่สูงกันทุกคนเลย
เข้ามากดให้อีกรอบค่ะแม่ออฟคุณเสน่ห์เสน่ห์ขอบพระคุณนะจ๊ะ
แต่เขาไม่รู้ไง แล้วที่มาของว่าทำไมโรคเกาต์โรคเกาต์
คือสินัก
มาจากผัก
คุณอะไรคะนี่
อันนี้ผมก็
ด้วย
ดีดีหรือเปล่า
อืม
ยังพอมีอยู่
อ่า D double
ผักไอ้เมื่อ
เว็บที่ผมเฮ็ดรายได้
E นะคะ
กี้เนี่ยก็
อยู่
กดให้แล้วจ้า
เป็นผักกันจอง
ผักกันจอง
เว็บที่มันยังสร้าง
อืม
คืออะไร
รายได้
ผักที่มียางเป็นหมด
อ้าว
เฮ็ด
คุณ
เห็นไหม
ไว้โดน
ฮาวา
กดตรง
ผักกัน
ยู
นี้ใช่ไหม
จองผัก
อันนี้ก็ตั้งแต่สอง
มาแล้วน้อง
บุ้ง
พันหกศูนย์
ออฟคนดีของ
ยูริกกันเหรอ
ตั้งแต่ปีหก
ข้าพเจ้า
ใช่
ศูนย์
แล้วก็
ค่ะ
บ่อันนี้
คะน้า
ขอบคุณนะคะคุณ
ก็จำรหัสบ่ได้นี่
ยูริกนี้อันตรายนะ
เอ่อ How are you ค่ะ
ขายของ
คุณพี่ How are you สวัสดี
เพราะมันจะเป็น
แต่เขากด
ค่ะ
สั่งผ่านของเรา
อันนี้อย่าง
ผักอะไร
คุณ
มัน
ก็ตามที่มัน
สมควร
ของ
ยาง
นะ
เราเอง
น่ะเราต้องลวก
จ๊ะคุณอะไรอย่างน้อนี่
ตอนนี้ก็มี
ถ้ากินสดมันเยอะ
F R A N
เนี่ยอย่างผมนิ้วล็อกนี่
ก็ยังก็ยัง
K ก็รู้จัก
เดือด
ขายซื้อขาย
แค่
สองละ
นิ้ว
นี้ก็อ่านตาม
ได้อยู่
ล็อกเพราะอะไร
นี้เลยนะคะ
เข้าเข้าบ่ได้แล้ว แต่ว่ายัง
กดไล
นิ้วล็อก
สร้างรายได้
ค์สู้ๆ
เพราะว่า
ย้อนเขา
หัวใจขอบคุณ
ตรงนี้มีเลือด
โฆษณา
ค่ะเกี่ยวข้าวนาแม่ออฟ
มีเลือดข้น
โฆษณา
เลยคะ
เลือดที่มันมัน
แต่ว่าได้
ไม่ค่ะ
ความมันสูงอ่ะ
บ่หลาย
คุณอริ
มันอยู่ในไขข้อ
จักบาท
คุณอริสา
เวลาเขาจะแก้นิ้ว
ไม่ใช่ค่ะ
จักบาท
ล็อกก็คือ
เกี่ยวข้าวนา
เจาะเลือด
โฆษณาเนี่ยบ่
ป้าอ่อนจ้า
ปักตรงนี้แล้วบีบ
ยูทูบนะยอดวิวแต่ว่า
แล้วบีบเนี่ย
พวกเว็บ
บีบ
ทาน
นี่สิ
ไปเลือด
ข้าวให้อร่อย
ได้หลายกว่า
ข้นเลือดมีไขมันนี้ออก
นะน้องออฟค่ะขอบคุณ
เว็บนี่คือคนเลื่อน
เพราะว่ามัน
ค่ะ
ผ่านปุ๊บนี่ก็
มากองอยู่ในนิ้วเนี่ย
คุณพี่ how are
คือเราได้แล้ว
มันเลยทำให้นิ้วล็อก
you
อืม
เลื่อนผ่านไปผ่านมาก็ได้แล้ว
เออขอสาเหตุอ่ะ
นิ้วล็อก
นิ้วล็อกอ่ะ
นิ้วล็อกส่วนมากจะเป็นพวกที่แบบ
แบบเลื่อนลงไปอีกเจออีก
จับบ่อยๆอ่ะที่ว่าจับงาน
ก็ได้อีกแล้วแม่นนะ บ่ต้อง
ของหนักส่วนมากจะเป็นพวกพวกล้าง
คือเราคั่นโฆษณาในยูทูบนั่นนะ
ได้จักบาทครับ
จานหรืออะไรเนี่ย
ใช่
พวกพังผืดอะไรมันจะติดอยู่ในนี้
อื ม
แต่แต่ที่จริงอ่ะเลือดตรงนี้มัน
ผมก็บ่รู้มันสิได้เท่าใด
ก็เมื่อวัน
ข้น
เดือนที่แล้วนี่ได้จักบาท
มันเป็นมันเลยนะ
เมื่อเมื่อวานหนูกำข้าว
มันมันบ่บอกมันรวมไป
มันเหมือนมันมีกรด
หนูยังเป็นเลย
สู้ๆจ้า
กับ AdSense ไปเลย
มันมีกรดซูริกอยู่ตรงนี้
ขอบคุณนะคะหญิงเล็กปันบุตรขอบคุณค่ะ
แต่มันได้บ่หลายดอกคน
เคย
วิธีเขา
หนึ่งเขา
นะคะ
ดูวิธีการทำ
บ่
บอกเขามาเบิ่ง
อะไรไม่รู้ลืมไปแล้วเขามีวิธีการ
เดี๋ยวต่อไปก็จะไลฟ์
วิธี
ตั้งแต่
แถวบ้า
เขาแก้เอาเข็ม
นนะคะ
สิบเจ็ดบ่
ปักลงไปนะแล้วแล้วเอา
สู้ๆนะคะขอบคุณจ้า
เฮ็ดไว้โดนแล้ว
เลือด
ขอบคุณ
ไอ
มันเก่าแล้วเนาะ
ค่ะคุณ
เลือดมันตรง
มัน
แท้
นี้ออก
ไม่ได้อัปเดตสินค้าอย่างเลย
แม่ออฟกินข้าวกับอะไรคะ
เออบอกผม
บ่
ผ่า
ตอนตอน
โอ้
สินค้าเขาเขา
เคยตอนนั้นเล่น
ข้าวกับเยอะ
สิเห็น
ยูทูบนี่แหละนิ้วล็อก
มากค่ะอาหาร
อืม
อัน
สองครั้ง
ส้มตำตำ
นั้นเองไปตาม
ครั้งแรกไปฉีด
แตงค่ะ
ราคาที่เขาปรับเปลี่ยน
ตรงนี้ไปฉีดอีกไม่ทันไรมันก็เป็นอีกพอไปอีกครั้ง
นี่ มี
นี่สู้ๆ
หนึ่งหมอก็ใช้แบบ
ความมี
จ้าน้องออฟร้องเพลง
เขาบอกสะกิดนิ้ว
อ๋ออันนี้คือ
เกี่ยวข้าว
ล็อกอ่ะ
โฆษณาเขาแปะ
เลยจ้
พอใช้แล้วมันก็
ไว้ให้
า
น้อยๆ
อืม
มากดติดตามให้แม่ออฟ
นั่นไป จนบัดนี้มันก็ยัง
ทุกวัน
สม
ไม่เป็นอยู่เลย
นะคะ
พ่อเห็นเขา
เมื่อก่อนจะ
จ้า
เอฟเว็บ
เล่นแบบนี้
ขอบคุณค่ะคุณ
พนันเว็บอย่าง
ใช่เราเราเราเล่นมือถือบ่อย
ดีๆนะคะ
เว็บเกม
เป็น
คุณอะไรคะเจนรี
ยูทูบนี่แหละ
เว็บพนัน
เกี่ยว
ของนี่แหละที่
มันเฮ็ดบ่ได้
เกี่ยวมานะแม่เกี่ยวอ๋อค่ะ
ยูทูบนี่แหละใช่ไหม
ปวดเอว
คุณพี่เอ่อ how are you นะคะ
ป้าในสระ
เป็นภาษาฝรั่งนะครับ
ครับลุงพลกำลังสูบน้ำให้ทุกคนจับปลากันค่ะ
ป้าอ่อนเด้อพี่น้อง เอามาเผากันเด้อ
โอ้โห
บ๊าบ
มันบ่ป้าอ่อน
ตอนนี้ลุงกำลังสูบน้ำให้ทุกคนจับปลา
ส่งพระบรรทม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปสู้ๆนะคะ
ส่งพระกลต่อ
มาชดเข่าเนี่ยนะมากินข้าวให้แม่
อ้าวปุ้มคอหล่อไหม
ค่ะหนึ่งชั่วโมงก่อนค่ะ
ยังบ่ฮอดบ่เดี๋ยวนี้
กด ย่างค่ะเหลืออีกประมาณสิบห้านาทีก็ถึงแล้วค่ะ
ปะโถ บ่มามามานี่
เดี๋ยวก็ไปจัดการข้าวแล้วค่ะ
อืม
จัดการข้าว
มันจัดการข้าวด้วย
เออ หายนอน
ไม่รู้เลยจะต้องถามลูกวันพัน
เอ้ยเนี่ยมาก่อนเมื่อก่อนเคยขึ้นกองฟางกันไหม
ก็ไป
นอนกินซะบ่
ขึ้นไปแล้วก็
น้ำไว้ให้เรากินหน่อย
แม่บุปผา
โดดยงยงแล้วก็โดด
ใช่
พี่มณี
อ๋อค่ะ
ลงมาอย่างเงี้ยเคยไหม
ใช่คือ
ยังไม่
เอา
เลยจ้าต้องถามลูกวัน
จ้า
วางไว้ตรงนู้นเหรอ
นี้ก็ไปทำบุญเพิ่ง
อิ่มแล้วบ่พ่อ
ว่าง
เอาเลยตาม
ใหญ่
ไหมหันละ
มาถึง
สบาย
เออผู้หันรับแล้ว
วันที่น้ำท่วมบ้าน
อยู่ไหน
พ่อ
อ๋อ
อยู่หน้า
ใหญ่บุญจะอิ่มแล้วบ่
ค่ะจ้าจ้าจ้า
ยิ้มแล้วครับ แล้วว่าเขาไปสูบอยู่หน้าคุณตอนนั้น
เอฟซี กำลังไปดูน้องแมงทับพลูย้ายมาอยู่สวนยาง
หน้าหน้าโน่นเนาะ
ปลาอร่อย
คุณตั้มและคุณพอลลี่ เอฟ ซี ไป
อืม
อยู่โน่นกันหมดแล้วอ๋อไม่เป็นไร
เออ
ว่าจะไม่กิน
ค่ะขอบคุณขนาดนี้แม่ผู้ใหญ่ก็ดีใจแล้ว
พอชิมปลาแล้วอุ้ย
บ่แม่นหน้าหอยเลิกผลบ่ละ
ล่ะค่ะ คือ
อันเนี้
สูบค่ะ
ฮอดไทยบ้านเฮา
ยพี่พี่พี่
เนาะหน้า
เด้
พอดี
ห้วยเหลือกปะ
เนาะ
ไปไปทำทำที่ร้านหรือไปติดเอา
ได้กลับบ้านสองปีแล้วโอ
อันไหน
เล็บ
้ค่ะ
ทำที่ร้าน
อ๋อมันก็คือติดดีแท้
คุณอะไรคะนี่
ไปโทษโจ๊กหันอีปู่กับว่าหักว่าแงะ
ดาพรนะคะ
ยูเว็บเอา
เล็บแท้
เอาเว็บเอา
ฮะ
เล็บแท้
ช่อง
ค่ะพี่มนต์สม
เอาข้าวเอา
ว่าเป็นเล็บ
วาจา
ช่องผมก็ได้
ปลอมเนี่ย
ไป
ตอนนี้
มีนั่นบ่
ท่าเอา
เอฟซี
ใส่ยูทูบเบอร์
บ่เนี่ยนะ
เอฟ ซี ไปดูแมงทับย้ายบ้าน
ทาเจล
ช้าไหมอันนี้นะ
บ่จ๊ะ
ทาสีเกล
สองคันรถมารับ
สีเกลสีลูกแก้วนะ
ไม่มาดูแม่ผู้ใหญ่
ไปกินไปกิน
แบบที่มันวิ่งได้
โอ้เขาก็มา
จาก
แวบแวบแวบ
ดู
โกโกไลท์
เป็นสองสีอ่ะ
เราอยู่นี่ตั้งสองสามร้อยคนอยู่โอ้โห
ว่าให้เครดิตอยู่ได้หัน
เอาไม่เอามาเบิ่งข้างนั้นน่ะ
รถเว็บ
อันไปไปให้กำลังใจแมงทับพลูก่อน
ไฮนิว เอาช่องของเก้าไป
แบบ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 แดด
ก็ได้จ้ะ
ลงอีก
ร้อน เป็นเขาเอิ้นว่าสีลูกแก้ว
แล้วค่อยมากดให้เราเด้ออันนี้ก็โอ้
อ๋อดูดได้เขาก็เลยดูดหรอมั้ง
มันติดกับเล็บแท้เลยบ่
ได้กำลังใจเยอะแล้วค่ะนะคะ
บ่มันก็เข้าไปมันก็เป็น
มันเป็นสี
ของเฮาอะแหล้ว
มันเป็นสีไหมสีทาเล็บไหม
เป็นคลิปของเฮาอะแหล้ว
อืม
โอ้ยคือดีแท้มีคนฝากให้
ลิงก์ไป YouTube อีกป่ะ
บ้านในพ่อเดือนอยู่มันยาวเนี่ยเล็บ
ฮะ
ครับเนี่ย
ยาวเร็ว
ลิงก์ไป YouTube อีก
ผู้ใด
สวัสดี
ครับ
ก็ดีแล้วนะ
ยามบ่ายค่ะแม่ออฟนะคะ
มันสิแบบแบบแบบ
ช่องผมแล้วนี่
คุณพิษ
แบบแบบคือปีก
บ่อัน
เอ่อคุณ
แมงทับมัน
ผู้ใดเอาไปลงให้คือดีแท้
เพลินพิษนะคะพิมพ์
ก็
เอ่อพาสุขแมง
มีคนฝากไปนี่
ก็ตัวของ
ทับพลู
ขุดดินกับว่า
ข้าวเนี่ยเขา
เป็นไรจ๊ะ
เป็นหยัง
แล้วแต่เขาสิจับ
อ๋อแมง
ดีมัน
เอาไป
ทับพลูไปอยู่บ้านกกตูมบ่แล้วก็
มันบ่หักนะ
อืม
ย้ายกลับมาอยู่เอ่อ
มันแข็งมันแข็ง
เอาของ
ที่
แรง
เข้าไปเนี่ย
ของพอล
เนี่ย
มันน่าจะ
ลี่อะค่ะ
แข็งคือหยังเนี่ย
มีดอก มีหลายคนอยู่ที่เขาเอาไป
แม่น่ารักเป็นห่วงทุกคนเนาะค่ะ
ตำแตงอ่ะ โทษแม่
ก็ห่วงทุกคนนั่นแหละค่ะ
ละ
รสตอน
ปลาข้าวปะ
แซ่บบ่ตำหู
แซ่บจ้ะ
อ๋อแม่น่ารักเป็น
กินไปแล้วนะครับผม
เอา
ห่วงทุก
หนูแซ่บ
คือสมมติ
คนนะรักไม่
หนึ่งปลาที่หนูกิน
ทีเนี้ย
งาม
มีข้อแม้ขอบคุณจ้าคุณค่ะ
ฮะ ทีเนี้ยเออวัน
ปลาสดๆเลยอ่ะ
พี่มนต์วาจา
อาทิตย์ไหมวันอาทิตย์ไหม
อืมหนูแซ่บหนึ่งปลา
เหนื่อยไหม
วัน
ไม่เหนื่อยค่ะ
กลม
เออเนาะ
ไม่เหนื่อยสวัสดีตอน เช้าทุกคนแม่ออฟสวัสดีจ้าทางแต่เช้านะคะทางเราก็บ่าย
ก็แสดงว่าต้องขนคนไปพุ่นก่อน
สองแล้วมั้งคะบ่ายสองดันดันพันห้าค่ะ
เขาไม่ปลามัน
อืม
เอฟ ซี นะคะ ถึงแล้วค่ะนะคะ
พี่ชายพี่ชายอาทิตย์จะมาแล้ว
พี่ชัยไปลุยแล้ว
เออไม่
คิดว่าไม่ต้องห่วง
ไม่จับสี่ขาเลย
พี่ชัยไปแล้วเหรอคะ
พี่ชัยไป
โอ
ได้ลงไปแล้
ลุยแล้ว
้ไปลุยแล้วนี่
ว
จับโยนจะเข้าเฟื่องหัน
เขากับบ่กินแม่เอ้ย
อืม
อืม
คิดถึงยายรองกลับ
จับโยนเขาเฟื่อง
ย่างปลารอ
บ้านอยู่เนาะ
เอาเฟื่องมาหับ
อยู่
เออ
ยายหนิงมาไม่ทันนะ
เนี่ยเออ
เออ
คะ
คืออะไร
จุดไฟวะเนี่ย
เออจุดไฟเลยนี่ มัดขาไว้ดิ เธอมัดขาไว้นี่ยอดวิวสูงเลยนะ
ชอบบรรยากาศค่ะแม่ออฟคิดฮอดบ้านเฮาเลยจ้าบรรยากาศ
ซิดโดนลุม
อืม
ดีดีค่ะ
ไปท่านท่านท่าน
พักกินข้าวเที่ยงเหรอคะแม่ออฟจ้านะคะ
ท่านอย่าเฝ้าเมื่อ
เพราะว่ามาจากบ้านก็
ท่านอย่าเฝ้าเมื่อ แผนการสำเร็จก่อน
ไม่ใช่ว่าใกล้นะคะเราก็ต้องเกี่ยวให้คุ้มนะคะ
หาเบิ้งคลิปหาเบิ้งคลิป
วันนี้เอามือตึ๊บเลยเด้อจังมือค่ะ
โยนส่งใส่เนี่ยโยนใส่กองฟังบ่
อยู่อยู่กว้างๆเลยฟังกบ
คุณแม่บอกว่าเอามือตึ๊บเลยได้ว่าสันว่า
โอ้ถ้าไม่เสร็จก็ไม่อยากมือปันได
บอกว่าไม่เสร็จไม่ให้กลับนะคะ ให้นอนอย่างนี้แหละกองฟางนี่แหละค่ะเอา <laughs> ขำๆนะคะขำ
โอ้สงสัยจะนอนนี่ถ้าไม่เสร็จนะไม่ไปไม่มาล่ะเพราะว่าใบบุญก็เปลืองน้ำมันได้
อุ้ยมันลึกเลยจวดจวดเด้อตำมะฮงแซ่บคัก
สงสารลุงเนาะ
สวัสดีค่ะแม่ออฟกดให้นะฮะ
แม่ สงสารลุงแกขับไป
โอ้ขับไปขับมาก็สงสารแก
เห็น เอฟ ซี มาบ่นฟัง
ถ้านอนนี่สักวันพ่อเปาคงไม่ว่าอะไรหรอกค่ะแกบอกว่าสามวันก็นอนโลดพ่อบอก
ลุงกับหน้าเพลียแล้ว
<laughs> พ่อบอกว่าสามวันก็นอนเลยแกบอกแม่มาแล้ว
น่าจะมีหัวนี่ขังเนาะ
กี้แอดชิดบอก
ข้าวเหนียวมีได้แอ
แอนว่าลุงจะ
ลายอยู่สกลนคร
นแอน
พันห้าแล้วค่ะแมงทับ
พานอนหรือเปล่า
ข้าวเหนียว
มันหักของเฮา
พลู
ใช่ไหม
มาอยู่กับ
อืม
หัวหัวมันเป็นกล้าม
ท่อมพอลลี่ชวนพอลลี่คิด
หลาย
พานอนก็มา
ตื่น
แต่
นี่เลยนี่
มาก็หิ
น้ำค่า
ใส่ใหม่
มาตรง
ว
ไฟเดือนละห้า
นี้เลยนี่
ๆนี่ไงกับข้าวเขา
ร้อยโอ้
ไม้ไผ่ก็มีอ่ะตัดไม้ไผ่มาวางวางวางฟางปกปูเลย
ค่ะกรณีพิเศษโอเคเลยค่ะนะคะ ต้องแม่ก็ต้องขอบคุณคุณ
เราเตรียมมาแล้ว
เอ
พอลลี่มากนะคะที่
้ยเหมาะเลยถ้าพานอนอ่ะ
อ่ามีความเมตตาแต่แมงทับพลูเด้อค่ะ
ทำไมเหรอคันคายรีสอร์ท
เออแคน
มองหาที่ใส่
รักๆกันไว้ค่ะเราคนไทยด้วย
กองเฟืองรีสอร์ท
ใช่ไหม
กันนะค
มองหา
ตะเกียงเจ้า
ะ
มองหานะ
พายุก็เตรียมมาแล้วเนี่ย
กดให้กำลังใจแล้วค่ะแม่ออฟรักเสมอนะคะคุณพอเพียงชาแนลขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะนะคะ
ทำไมพ่อยังน้อยคนเราฟัง บักออยบักแบงอีพูนอีขวัญบดินอยู่แต่โฮย แล้วแหละไปเอง
ตะเกียงเจ้าพายุก็เตรียมมาแล้ว
ก็นั่นแหละ
นะคะลมดีดีค่ะ
บอกบอกแหวงว่าน้องๆ
เพราะว่าเป็นข้าวก้มบาทเลย
รอพี่อยู่นี่นะเดี๋ยวพี่ลุกไปนึ่งข้าวก่อนจุดกับไฟบุ้มเดียวเท่านั้น
ยังไม่มาค่ะเดี๋ยวค่อยกินแล้วก็ลงเลยนะคะคุณถนอมพรหมดี
เมดเลยปืนเขา
ของน้อยจะไปเกี่ยวข่าวตัวแล้ว
ต้องให้เอ่อได้คุยกับเอฟ
ข้าวข้าวใหม่
ซี ก็
ดีเลยบอกเขา
เลย
ดีใจค่ะ ถ้า
มิดา
บรรยากาศ
ขึ้นไลฟ์
โห
ท้องทุ่งนานะครับ
ต้องให้ ต้องได้คุยกับ เอฟ ซี นะคะ ถ้าตั้งไว้แล้วโอ้ยยังไม่รู้จะเอาเอฟ
เราก็กินไปแต่แซ่บแท้
ซี ไปแข่งแดดเบิงเฮ้าอยู่กันยากอยู่เด้
ถ้าว่าเขาจะต่ออีกพรุ่งนี้ก็คงนอนนี่ครับคืนนี้
กินไปแต่แซ่บ
อค่ะ
ไม่ต้องไปไหนแล้วครับ
ได้ผู้น้อยก็ได้เล่ากินไปแต่แซ่บอีดี
แล้วถ้าคุณแม่ลงก็คุณแม่ก็จะ
อาบน้ำก็ได้บ่อเดียว
อะไร
ลง
นะครับ
นะแม่
ไลฟ์เลยนะคะแล้ว
นอนเลยคืน
ปลาเค็มเจ
ก็จะขึ้นอีกทีตอนที่เราไปขึ้นรถบ้าน
ชิมหมดอ่ะ
บ่ล่ะ
ภาษานู่นเด้อบัดนี้
อ้าวตื่นมาแล้วครับ
ชิมจังหน่อยก็ได้ จะได้รู้รสชาติ
เอ้า
เอาจัก
ส่ง
โอ้ย
หน่อยเด้อ
พระตื่น
มันบ่ได้นักอ้วกขนาดนั้นหรอก
ตื่นมาแล้วครับ
น้องแอ
ลูก
มันไม่ใช่มันไม่ได้น่าอ้วกแต่ว่า
นน้องแอนส่งพระตื่นแล้วเหรอ
ส่งมาตื่นแล้วไปคะ
อ๋ออันนี้ขาย
เสด็จพี่เอาไม่ใช่
มันเหมือนกินสาหร่ายด้วยเนาะ
ตื่นแล้วนอนเอาเรี่ยวเอาแรงแล้ว
ส่งพระตื่นแล้ว
คุณวิระ
มันทำจาก
คุณวิรวันนะคะ
โปรตีนฮ่องกง
สวัสดีค่ะแม่
แพงเด้
อ๋อสู้ๆนะคะกดไล
ลุงพันธุ์ไปเอาเครื่องสูบน้ำ
อาหารเจแพง
ค์ให้แล้วค่ะ
มาสูบปลา
ยิ่งกว่าเนื้อ
ดูจาก
ที่นา
สัตว์อีก
ประเทศเดนมาร์กค่ะ
ลุงเอ้าเขาจะกินแป๊ะซะคืนนี้ป่ะจ๊ะ
ขอบคุณนะ
สงสัย
มันคืออะไร
ปลาเค็มเจ
แม่อันดำๆเนี่ยมันเหมือนสาหร่ายเลย
ปลา
สู้ๆค่ะแม่ออฟอ่านผิดก็ขอโทษเด้อจากชื่อภาษาอังกฤษแม่ก็ไม่ได้เก่งเด้อค่ะ
อ่าเอาสไลด์มาห่อ อันนี้ก็จะเป็น ขาเห็ด ขาเห็ดหอมเอามาปั้นเป็นสำเร็จ
นอนเถอะค่ะแม่ออฟสงสารลุงแกขับไปขับมา
อันนี้ยิ่งแพง
ก็ว่าจะมา
อาหารเจแต่ละอย่างแพงมาก
ให้เสร็จนี่แหละค่ะเนาะ
อะไรวะเนี่ย
เขาบอกถ้าใครไม่อยากเป็น
แม่ออฟเหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยค่ะ
มะเร็ง ให้ไปกินเจ
ข้าว
อ๋อกินเจเหรอคะ
กินเจจะห่าง
กินเจ
โอ
จากมะเร็ง
จะหาย
้
อืม
ถ้า
นี่น่าแอ
อันนี้
ใครกลัว
นแข็งแรง
พูดจริง
มะเร็งให้กินเจ
จริงๆ แล้วแอนเอ่อฉีดวัคซีนมาก็ไม่ได้สะทกสะท้าน
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ไม่
เพราะว่า
กับแกเลยนะ
ไม่มี
ไม่เพราะว่า
ไม่มีเลย
ไม่ได้ในกองกลาง
แม่อ๊อฟทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะ
ไอ้ตามจะหาเรื่องคันข่าย
มะเร็งจะไม่ชอบเจ
ฮะ
อ้าวจริงเหรอคะ
จริง มันไม่ชอบ
มะเร็งจะชอบความมัน
กำลังว่าสิลอง
ค่ะค่ะค่ะ
ไขมันเนี่ยมะเร็งชอบมาก
ขึ้นลองขึ้นไปบ่
ทานข้าวก่อนค่ะ
ใช่
ขึ้นไปมันคาย
คุณอุบลวันสวัสดีจ้าแม่ออฟ
สายบุญพูดถูก
กดให้แล้ว
นี่เรื่องจริงครับ
เพราะว่า
ค่ะคุณ
นี่เรื่องจริง
คนที่เป็นมะเร็งเขา
จำเนียงศรีวงศ์นะคะคุณอุบลวันนะ
ไปกินเจ
ใช่
คะ
อืม
ขอบคุณจ้าขอบคุณขอบคุณยุพ
คนที่เป็นมะเร็ง
คนที่เป็นมะเร็งเขาจะเลี่ยงไปกินเจ
นันสวัสดีครับแม่ผู้ใหญ่สุดยอดขอบคุณจ้าคุณยุพนัน
มันจะเขาจะมันจะยืดอายุอีก
ไม่รู้เสียหรือเปล่า
ย่าโพสก็กินข้าวหรือยังจ๊ะ
มันคือมะม่วงดอง
อ๋อแม่นตั้งไว้ไม่คุยด้วยก็
มันไม่มีห้องน้ำ
มันมีห้องน้ำนี่
ไม่ ชอบนะแม่ออฟคุยก่อน
นี่ไง
เสียมอยู่เด้
ไปคอหัก
นี่ไง
เสียมมีเด้
โอ้
เตาเฟียงอ่ะ
ตั้งไว้หนูก็ไม่
ย
เตาเฟืองเลย
สบายใจค่ะย่าเพราะว่าตั้งไว้จะตั้ง
ได้ยอดหลายได้
โอ๊ย
ทำไมคะไม่ได้คุย
ก็ติดตามว่า
เขาไม่ใช่ไม่ยิงกาลเกตนะ
ที่อยากจะคุยก็ให้หายคิดถึงนี่แหละค่ะย่าจะได้รู้ว่าใครบ้างนะคะ ร้อนไหมคะแม่ผู้ใหญ่จ้าไม่ร้อนค่ะ
เสียมอยู่เด้
ตอนนี้นั่งร่มค่ะ
ต้องคิดถึงสมัยแต่ก่อน
เปล่าดอก
แมน
อีกเก้านาทีก็ขออนุญาต
ครับมันมีห้องน้ำ
ทำไมแต่ก่อนกับยายกับผ้ายางเขามา
ลงเลยนะคะ เมื่อคืน
เออ
ในบ้านเขามาเข้า
อยู่เป็นเพื่อนแม่
อย่างนี้
ห้องน้ำ
จน
ใจแห้งล่ะ
ขึ้นรถแล้วลง
สมัยแต่ก่อน
อืม
ไลฟ์ขอบคุณนะจ้าขอบคุณ
สมัยนี้
ลง
ปกติ
มาก
ทงลง
ไม่ค่อย
เลยค่
ทงลง
ได้ไม่
ะ
ทง
ค่อยได้แบบนี้เท่าไหร่
ขอบพระคุณค่ะที่เป็น
อืม
แฮม
เพื่อนนะคะ วันนี้ก็จะขึ้นไลฟ์
ฮะ
อินเดียเขาก็เดินลงทุ่งอย่างนี้แหละอินเดีย
ที่บ้านภาษา
อืม
แม่แม่สู้จ้า
หรอ
เออ
เป็นไรเด้อไปครับ
รีบค่ะ
เป็นไรเด้อ
นี่เขาไปประเทศอินเดีย
อะไรนะ
โอ้ขึ้นไรเดอร์ขึ้นไรเดอร์ไผ่เนาะคุณชมนะคะขอบคุณค่ะ
มา เฮ้ยโอ๊ตเมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ
โอ๊ตก็นอนตรงนู้นก็โดน <laughs> ไม่เห็นเพื่อนอยู่
สายบุญ
ค่ะ
ทำอะไรโอ๊ตเปล่าเมื่อคืนเนี่ย
เจ็บเอวเดี๋ยวนี้นะ
ขึ้นไลน์ได้
ค่ะค่ะ
โอ้ได้ยินแล้วแหละหัวหัวหน้าเอ้ยจ่ายในเด้อเงินเดือนนะ
คุณปาวิกาขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ของไผ่ลูก ตุ้มตามบอก
บอกผัวจ่ายเงินเดือน
อ๋อให้ไลค์ให้ไลค์นี่เนาะ
ก็เดี๋ยวจ่ายมาละสองเดือนแล้วเดือนนี้ต้องจ่าย
กินแล้วจ้าโอ้ค่ะคุณย่ากินแล้วก็ดีใจค่ะมาให้กำลังใจทุกช่องนะคะน่ารักมากเลย คุณย่ายังพิมพ์เก่ง
ครบแล้วค่ะ ค่ะ
แม่ผู้ใหญ่ขอเบอร์ร้านกระท่อมนิคมคำสร้อยด้วยนะคะจ้าเดี๋ยวจะให้คุณพ่อปักให้เด้อคุณแม่นะไม่ได้ถืออะไรมาหรอกค่ะ
โน้สั่งเปล่า
มีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวถ้าขึ้นไลฟ์ก็ทำคลิปถ้าทำคลิปก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์
มีแต่พกหัวใจมาอย่างเดียว
คิดว่าพอ
จ้ะ
พอ
มีแต่พกหัวใจมาอย่างเดียว
พกแต่หัวใจแต่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็นี่ค่ะกินขาดแล้ว
สั่ง ห้าตัว
เอฟ ซี สุดยอด
ปลาอร่อย
เมื่อคืนก็ดูจนจบค่ะแม่ออฟกลับบ้านค่ะขอบคุณนะคะ
นี่แหละค่ะตอนเที่ยงเนาะ ให้น้องแหม่มไปซื้อไก่ ไก่วิเชียรแล้วก็
กดให้แล้วจ้าแม่ออฟกินข้าวบ้างนะค่ะย่าเดี๋ยวจะกินค่ะหลังจากลงไลฟ์ก็จะกิน
ส้มตำตำแตงโอ้โหแซ่บมากเลยค่ะ ค่ะ
สักเล็กน้อยก็จะไปแล้วค่ะ
แล้วก็ อะไรอีกเนาะ
เสร็จหรือยังเกี่ยวข้าวค่ะคุณแม่ยังไม่เสร็จค่ะคุณรำยองมาลาแม่ออฟกินข้าวกับอะไรจ๊ะ
เนี่ยก็นึ่งปลาก็มีนึ่งปลาก็ภาษาก็เอามา
มาเจม
ก็เอามาสมทบด้วยนะคะ
โอ้เดี๋ยวจะให้ดูค่ะนี่นี่นี่เยอะแยะค่ะเต็มอยู่
แล้วก็แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองด้วยค่ะ
นี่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 สามณีกินอยู่อ้าวอ้าวมาแกะใส่แม่ตามบักฮุงหัน
ค่ะอร่อยมากค่ะ ค่ะ
แอนนามานี่หมดแล้วนี่
ยังแม่
หนูไม่กินแล้วเนี่ยเอาไว้ให้แม่เก็บ
แม่เรากินอยู่แม่ก็กินแล้วก็ละลงแล้วบัดนี้
อ๋อ ไป
บ่แม่แม่ต้องเอาจานไม้มาใส่อันนี้มันลุยแล้ว
ก็แกะ อ๋อแม่
ว่าเป็นหยังเราไม่ได้ถือ
แม่แกจกแล้ว
กินน้ำกันนี่แหละ
เป็นจ้า
อ่ะ
เป็นจ้าแม่เอาก็สั่นเอาไปเทเทียมเนาะเอาเทไหมเนาะ
อืม
เท่ไม่ก็ได้ค่ะ
ไป
อืม
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวกิมเสร็จอะไรไปลุยเนาะแม่เนาะ
อย่าไปเทใส่กองเฟียงนี่พ่อใหญ่ชิดมากเขาสิโยนพ่อใหญ่ชิดเขากองเฟี
จะกินแล้วก็ไปลุยบัดนี้
อืม
ยงอยู่เด้
กับปิดเครื่องอย่างเดียวนะ
หนูทรงตื่นมันทมแล้วนะ เอฟ ซี นะ
ค่ะ
เพราะว่าจะไม่มีใครดูให้เราเด้
เอ้ไปโยนแล้วถอยเอาสิค่าย
เดี๋ยวไปขึ้นอีกที่ก็บ้านภาษา
แม่แม่แม่กินอาหารเจมากี่ปีแล้ว
โนเอามา
กินตั้งแต่อายุสิบแปด
สาม
สวัสดีรอบสองค่ะ
ฮะ
กินตั้งแต่อายุสิบแปด
แม่คุณ น้องออมสิน
น้ำ
อายุยี่สิบ
ใจ
หูย
ไป
แก้วนะคะแม่ออฟ
พลาดหมูกระทะ
อายุ
น่ารัก
เลยว่ะ
ยี่สิบไปล่องนรกมา
จังเลยขอบคุณจ้า
เอ็มร้อย
แพรวาคุณครูชาแนลขอบสวัสดีนะคะคุณแพร
อายุยี่สิบไปล่องนรกมา
ว้า
วาขอบคุณ
สาม
อืม
ค่ะที่มาให้กำลังใจคุณแม่เด้อ
พลาดหมูกระทะไปเลย
เห็นเด้อ
ตุ้ยนุ้ยพาเพลินคุณกัญญารัตน์ขอบคุณ
มี ข้างล่างมี
น้ำแข็ง
จ้า
ฮะ
อันนี้ของจริง
ขอบคุณสวัสดีค่ะแม่สวัสดีจ้า
ไม่ได้ว่าเล่นเด้
ปกติค่ะ
คุณอะไร
เห็นไหมทำไมจัง
ค่ะมีแก้ว
คะนี่
กินเจอ่ะ
มีแก้วให้
อ่านว่ายังไงคะ
เขาไปเห็นมา
คุณส
ให้เขาเคี่ยวเอง
อืม
รวคุณสอนวราหรือเปล่าคะป่าเลิศนะคะคุณบุญคุ้มสวัสดี
ที่นั่นมีบัญชีหนังหมาด้วยนะ บันทึกไว้ อืม
แสดงว่าหนูไปเดี๋ยวต้องตกนรกแน่นอนเลยแหละไม่มีสิทธิ์ได้ขึ้นสวรรค์เลย
จ้า ร้อนไหมคะแม่ไม่ร้อนค่ะมันลมลมดีค่ะ
ไม่มันมีแบบเพชรบาปเพชรบุญแล้วก็เขาจะมีแยก
ไหนน้อง เออบา
อย่างอย่างลูกแพมทำทำบุญไว้เยอะมันก็จะเอามาหักล้างกับบาป
ที่กดให้ผมเข้าไปไหมขอบคุณค่ะคุณย่า
ที่หนูเฮ็ด
สวัสดีครับแม่ขอเบอร์คุณพ่อหน่อยค่ะ
เออก็ตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติอันนี้ก็เป็นกรรม
แม่เอาตำแตงให้ตำบักฮง
อ๋อคุณพนิดาจ้ะ
เขาจะมานี้
แม่ตำ
เอาตาม
มันอี
แตง
บักฮุงค่ะ
กันไง อืม
ขอเบอร์คุณพ่อเหรอ
ค่ะ
ตำมาแต่งอะแซ่บอะไรไหมเอ่ย
คะได้เลยค่ะคุณพนิดา
ค่ะ
เหลือ
ค่ะ
ไว้ให้แอดใส่สดสนิหาเทียลง
ตำมาแต่งอะแซ่บ
ศูนย์แปด
เมย
ค่ะ
จัก
สองศูนย์สี่แปดสี่สี่สองหกนะคะก็ถามคุณพ่อเลยเด้อ
จักสิกินคือบ่กินก็บ่ฮู้
ขอบคุณนะคะ
ศูนย์แปดสอง
โอ้ย เจ็บแอวเด้
ค่ะ
ศูนย์สี่ อะไรคะศูนย์สี่แปดสี่สี่สองหกนะคะ
คนกิน กินข้าวน้อย กินยาก
แล้วมันมีวิญญาณสองตน
ศูนย์แปดสอง ศูนย์สี่แปดสี่สี่สองหก
อีกต้นหนึ่งอ่ะเฮ็ดบุญใส่บาตรทุกซุมื้อ
ถามคุณพ่อเลยเดี๋ยวเอาเลยค่ะ
อีกต้นหนึ่งบ่ใส่บาตร
ที่ร้านเอ่อ
แล้วเพิ่นก็หิวข้าว
นู่นเลยค่ะทางนิคมคำสร้อยเด้อจากกระท่อมไม้ไผ่นะคะ
เอาวิญญาณหิวข้าวเด้ มันคือบุญไง มันเป็นบุญน่ะ
แม่ออฟพัทยาฝนตกหนักเลยยังไม่หยุดเลยโอ้โหนะคะ
ทีนี้ ไอ้นั่นก็บอกว่าขอข้าวกินแน่อ่ะ เหมือนกับขอข้าวกินแน่แต่ว่าครั้งนี้
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณประสิทธิ์นะคะ
ใส่ใส่บาตรอันนั้นเนี่ยบ่เคยใส่บาตร
เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะเดี๋ยวก็ไม่สบายเอาเด้อค่ะ
แต่ไปจิกข้าวเขาบ่ได้ มันเป็นไฟเลยน่ะมันลุกเลยน่ะมือเพิ่นน่ะ
สวัสดีค่ะคุณเนง
มือวิญญาณนั้นน่ะ
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะน้องใบบัวปัก
ใหม่มันฮ้อนมันไหม้
มันไม่ก็มันไม่ใช่เบอร์
ให้แล้วค่ะศูนย์แปดสองศูนย์สี่แปดสี่สี่
บุญเขาน่ะนะ
บุญไผบุญมัน
สองหกค่ะ
อืม
ไผเฮ็ดไว้
เหมือนน้อง
ลง
ก็ได้
แพมใส่
สูบ
กิน
บาตรน้องแพมเอา
น้ำตรงที่พา
ไผเฮ็ด
จานเนี้ย
กันขึ้นต้นไม้กระโดดน้ำใกล้เถียงนาป้าสาค่ะ
เอากระติกเนี่ยไปใส่บาตรถ้าถ้าน้องแพมไม่ได้อยู่บนโลกน้องแพมจะเห็นกระติกตัวเองอยู่ที่นู่น
โอ้ดีๆค่ะตอนเย็นเราเลิกจากงานได้ไปงมปลากันเนาะ
อ อธิบายง่ายๆก็คือ
พวกกะละมังอะไรเงี้ยที่น้องแพมไป
ขอกันกินบ่ได้
ใส่บาตรตอนเช้าน่ะ
ปิ้งไก่ได้อนี่
มันสิเห็นอยู่นั่นหมดเลย
นี่ค่ะเหลืออีกห้านาทีก็
นี่ปิ้งไก่นี่
เออ
จะลงแล้วค่ะ
ละ
คือ
ปิ้งไก่
จ้า
คือไม่เชื่อนะ
ไว้แอดไซเรากินหาเที่ยเรา
คือโอ้โฮเราบอกว่าโอ้เห็นไหม
แอนเอามะม่วงมา
เมื่อย
ฉันใส่
พร้อมบ่แอน
จ้าแม่กินโลด
เออโอ้
ถึงได้ใส่บาตรซุมื้อ
นี่ก็แกงน้ำใหม่น้ำใหม่ดองมา
อืมใส่บาตรต้องมีน้ำไงไปกรวดน้ำ
นี่ค่ะเมื่อกี้นี่ก็หมุนอีกแล้วค่ะหนึ่ง
อืม
มันอิหยังนี่
รอบนะคะ
อันนี้ท่านยมทูตท่านบอก
มันคืออิหยัง
อีหยังเกาะว่า
นี่ยัง
นี่มันคืออิหยัง
เห็ดหอมแม่แอน
แม่มันนี่เด้ใส่ถุงไว้บอกตะวัน
อันนี้สงสัยเป็นเนื้อบ่
ใส่ถุงไว้เนาะ
<laughs> เป็นเนื้อเจไหม
อันแม่แต่ว่าเนื้อปลอม
ฮะ
<chuckles> เนื้อ
วันนั้นก็เห็นไส้หมูปลอมเห็นลุงมนกินอยู่แอนต้มไปบ้านแม่มาต่อยนะเออก็เป็นแบบนี้ละ
เขาทำเป็นหมดทุกอย่างเลยเนาะ
เหมือนไส้หมูเลยนะ
เขาเป็นโรงงานผลิตอาหารเจเขาเรียกว่าโรงงานโยตา
อืมแต่มันเป็นอาหารเจค่ะ
อืม
โอ้โหเอฟ
ผลิตได้ทุกอย่าง
ซีให้กำลังใจเขาต้อง
หัวหมูไก่เจทำมาจากฟองเต้าหู้สด
เกือบหนึ่งชั่วโมงได้เกือบสองพันไลค์นะคะนี่
ราคาแพง
พันเจ็ดสี่สิบเจ็ดนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขึ้นฮอดอดีตเป็นเด็กน้อยเนาะแม่ออฟขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณค่ะเครื่องเริ่มร้อนแล้วค่ะมั้งค่ะแม่จ้ะ
อืม พวกตรงโปรตีนอะไรเงี้ย ข้าวมันกงมันไก่เดี๋ยวเดี๋ยวเซตข้าวมันไก่แล้วจะลองกินเบิ่งเด้อ เดี๋ยววันไหนเนี่ยแม่เซตข้าวมันไก่เจ
ข้าวมันไก่เจเนี่ยนะ
นี่ก็จะได้ลงค่ะอีกสามวิธี
เออ เดี๋ยวจะเอาไปฝาก
คุณ oppo เอ
อืม
หนึ่งสองบอกว่า
ลองซิมเบิ่ง
หนูน่ะชอบอะไร
วิถีไทยจ ริงๆนะคะใช่
กินข้าวอยู่นะ
ผัด
แล้วค่ะคุณก้อยกินเที่ยวนะคะ
เส้นที่มันเป็นเส้นสีเหลือง
ได้อะไรกินเนาะค่ะ
หมี่ซั่ว
ๆเออนั่น
ผัดแห้งๆ
ส้มตำนะ
แหละ
บ่
คะนึ่งปล
ใครนอน
นั่นแหละ
เออ
านะ
ใส่เห็ด
ถ้าชอบเดี๋ยวแม่สิ
คะแล้วก็
หอมอุ้ยแซ่
เออเดี๋ยวแม่สิผัดไป
ก้อยกินเที่ยวขอบคุณนะ
บแซ่บแม่
ให้กิน
คะก้อยกินเที่ยว
หนูเคยกินผัดนั่นแหละอาหารเจนะเป็นอาหารเจที่อร่อยมากก็
โอ้ โอ๊ตเอฟนะครับผม
นี่ไงแม่สั่งมาจาก
คือผัดนั่นแหละ
คุณ
ลาซา
ลา
แรก
ด้า
วันกินแล้วเหรอคะข้าว
แอดชัยมาเมื่อแรกดิเนี่ยนี่เด้อ
มีเกี๊ยวน่ะ
คุณแม่จะกินอยู่นะคะน้องฟ้าใส
เดี๋ยวสิผัดให้ เหมือนกัน
เหมือนเส้น
คุณและค่ะนี่คุณรา
เส้นหมี่เรานะมันตรง
พีพรสวัสดีค่ะแม่ออฟ
เหมือนมันตรงตรงเลยนะเส้นเส้นมันเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยว กลับมาเหมือนเดิมค่ะ
ก็เส้นหมี่ซั่วนั่นแหละ
นั่นแหละอัน
จ้าขอบคุณ
อืม
นั้นแหละแซ
ค่ะ
ต้องผัดแห้งๆ
่บ
ถ้ามีเวลาเราก็
เด้อ
ใส่แกงเห็ดหอมแซ่บหนูนะชอบ
ไปนะคะถ้าลุงไปไหนเราก็ไปค่ะ
เออแต่ถ้า
เห็ดหอมนะชอบ
ถ้าไม่
มา
คุณแม่ไม่มีเวลาก็ไม่ได้ไปนะคะแล้วก็จะอยู่ที่บ้านไร่เด้ออันนี้คุณแม่ว่างก็มาค่ะนะคะ
ค่อยชอบกินแบบใส่น้ำมันเยอะ แล้วก็ใส่พริกไทย ตรามือ ต้องตรามือ
ไม่ใช่ว่าคุณแม่ไม่อยากไปนะคะก็ไปอยู่เด้อค่ะ
ผัดหมี่ซั่วแซ่บ อืม แล้วผัดเสร็จเอาไปให้กิน
คุณอภิวัฒน์มณี
ค่ะขอบคุณ
มันมีมันมีเส้นอยู่ในบ้านเยอะแยะเลยเนาะ
วันนะคะคุณอะไรคะนี่เอส
เพราะสั่งมาจากลาซาด้า
สิรินอินนิวซีแลนด์
พวกโปรตีนกระทรงโปรตีนเกษตรเนี่ย
นะคะ
เอามาฉีกทอด
ทานข้าวด้วยกันค่ะมามามาค่ะ
หมัก
แม่มากินมาหนูกิน
ทอดนะกินเล่น
รัตนา
เป็น
อืม
มันเหมือนกับ
โม่ด้วยเนี่ย
จะกินแล้วคุณสามณีเดี๋ยวคุณแม่ก็จะลงแล้วค่ะ
เนื้อเหมือนกับอะไรเลยเนาะ
ก็กินเล่นได้
เหลืออีกสองนาที
หลายกินให้อิ่มนะคุณแม่
อืม
คุณแม่จ๋ากินข้าวก่อนค่ะ
เอฟ ซีได้ชมกันนะครับ
โอ้ค่ะเดี๋ยวจะกินอยู่ค่ะ
ที่รับชมครับ
ยังบ่ฮอดชั่วโมงบ่ค่ะ
กินเป็นเพื่อนแม่ออฟ
<laughs> เหลืออีกสองนาทีก็ลงแล้วค่ะเดี๋ยวก็วันนี้ก็
ว้า
เนี่ยบอส
ปิด
ย
บอสยูเขารอกินขนมไหมนั่น
ปิดข้าวกระเป๋าแล้วก็เกี่ยวข้าวอย่างเดียวแล้ว
มึงดูนี่มึงดูนี่เวลาหนูเมื่อยเห็นบ่นี่หนูจะว่าจะมาสดอีกนี่จะได้
ขนมกุ้ยช่ายจี ก็อยากกิน นี่ป้า
จะมัดไว้
ซื่น
ที่เอาไปให้ป้ากินนะ
เลยค่ะเดี๋ยวถ้าใครหิวก็ให้เขาขึ้นมากิน
ป้าแกกินอร่อยอยู่
มันยังมีอยู่นั่นน่ะนะ
โอ้ตาพื้นเดี๋ยวเพื่อนก็ยังไม่ได้กินนะหัน
เหลือเหลือแต่เหลือแต่ คุณชัยชัยใช่ไหมคะนั่นน่ะน่ะน่ะ
อืม เดี๋ยวก็คงมากินอีกแหละ
กลัวกลัว
คุณชัยชัยก็ยังไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวก็กิน
กินบ่
ยังค่ะ
อีก
ตาฟื้นอีกนี่
อันนี้คือป้าออนว่า
สวัสดีค่ะคุณแม่นะ
ไม่มีใครจะกินแล้วเนี่ยห่อแล้วห่อห่อใส่ถุงไว้แล้ว
แม่ออฟ จากประเทศ
ป้าออน
เนเธอร์แลนด์ค่ะ
ค่ะ
เมื่อคืนน่ะ
คุณออนๆนะคะจ้า
พากันไป ตามหารีสอร์ท
ได้อะไรทานเนาะหลายอย่างค่ะทานข้าวกับอะไรคะแม่
บ่ว่างแล้วจากสี่รีสอร์ท
เหรอ
ออฟ
ทัวร์ลง
โอ้หลายอย่างค่ะส้มตำ
เหรอ
ไม่ใช่ทัวร์ด่าเรานะ
นึ่งปลานะคะ
ทัวร์
สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่เกี่ยว
ทัวร์เขามามี
อ๋อเขา
ข้าวกลาง
มีทัวร์มามา
มาเที่ยวใช่ไหมคะ
คืนดีมากค่ะ
เที่ยว
อ๋อ
คิดถึงสมัยเด็กเลยจ้า
เดี๋ยวไปนอนใส่ค่ะบัดนี้
ไปที่อะไรนะ
คุณจิดาภา
ที่ไหนนะคะ
อะไรทองทองนะ
ลงไลฟ์พักจักหน่อยค่อย
ทุ่งทอง
ทุ่งทอง
ขึ้นใหม่ค่ะแม่โอ้เขาคงไม่ได้ขึ้นหรอกแรงๆ
ตรงไหน
สี่ห้องพอดีเป๊ะ
นู่นเด้อค่ะบัดนี้ เพราะว่าเราก็เกี่ยวข้าวกันแล้วจ้า
เอามาแล้วแพม มา
ดีที่ไม่ใช่ โอ้ใช่ค่ะ ยังดีที่ไม่ใช่วัวควายไถนาแบบสมัยก่อนแต่ก็ดียังได้
ก็จะซ้ำไงก่อนกินน้ำก่อน
สามร้อยห้าสิบตาออน
เห็นการดำนาเกี่ยวข้าวจ้านะคะ
ค่ะ
คืนละสามร้อยห้าสิบ
เหรอ
นาลุงหรือคะหรือว่านาป้าออน
บ่แพงดอก
แพง
นาป้าออนค่ะ
อืม
ก็ด้วยกันนี่แหละค่ะปู่พองย่าพาก็กินด้วยกันนะคะลุงพลให้ลุงพันธุ์ไปเอาเครื่องสูบน้ำ
แม่ แม่จ๋า
จ้า
กิน
กำลังลงแล้วค่ะ
หนูนะแม่
อ่ะแม่แม่ป้าป้าจะได้ไปป้าแม่
ที่ที่ รีสอร์ทที่เคยไปนอนพักนะติดใจที่ไหนมากมากที่สุดนะคือสบายดี
เดี๋ยวพาเอฟ ซีไปนำ
โอ้ยแม่จะลงแล้วของแม่
รีสอร์ท
อ้าว
นะจะเอาเข่ากระเป๋าเลย เอฟ ซี ก็ไปซ่องเจ้าโลดป่ะนี่
มักสีมันมันบ่
บอจ้ะห้องน้ำมันน่ะมันร้องเพลงม่วนม่วน
ลุงพลให้ลุงพันธุ์ไปเอาเครื่องสูบน้ำป้าสาเอามาสูบน้ำในสระ
อ๋อ
<laughs> มักอันนั้นแล้วติดใจอันนั้น
อ๋อนี่เฮ้ย
อ๋อมักสีหอ
อันลุงลุงลุงพลน่ะไปสูบน้ำจะเอาปลามาปิ้งกันตอนแรง
ฮะ
โอ
อ๋อคืนนี้ก็
้
คืนนี้ก็จะนอนนอนเว้นบ่ออกมา
กลับดึกกลับดึกก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ขอให้นาป้าออนหุ้ม
ห้องเข้าก็สะอาดได้อยู่สบายดีรีสอร์ท
อืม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 
ก็เป็นพอวันนี้
สะอาดสะอ้าน
เออ
อืม
กินปลาเผาค่ะจ้านะคะ
ก็ธรรมดาเนาะห้องเพิ่นให้คนเช่าอยู่แล้วเพิ่น
นี่
แต่
ต้อง
แม่ออฟสุดยอดค่ะ
ว่าหนูเคยไปอยู่
เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตลงไลน์นะคะหนึ่งชั่วโมง
ทีนึงแต่ สื่อมันกับว่าคือกัน
อ๋อ
เต็มๆแล้วค่ะนะคะ
จักแม่นหยัง
เดี๋ยวค่อยให้กำลังใจคุณแม่ตอนแรงๆเด้อแม่หมอแม่หมอค่ะคิดถึงบ้าน
ทั้งขี้เกียจทั้งทั้งมีมาเบิดทั้งตะปูทั้งโอ
อืม้
ยอันนี้ก็เออรีสอร์ทเนาะหนูว่า
เด้อสวัสดีค่ะแม่ออฟม่วนอยู่ค่ะนะคะจ้า
บ่ฮอดฮอดว่าเป็นตานอน
ไม่
สุดท้ายนะคะคุณ
เมื่อคืนไปเจอ
มิดหนึ่ง
แม่ก็
รีสอร์ทร้าง
ต้องขออนุญาต
อืม
ฮะ
แล้วนะคะทุกคน
บ่มีไผเลยเนาะน้องมณีเนาะมันเหมือนร้างร้างอ่ะไม่มีไฟเลย
ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขนะคะ
ไม่มีคน
อขอให้สมความมุ่งมั่น
มันเลยว่างใช่ไหมคะ
มันว่างเบิด
อ่ะ
มันเลยว่าง
ปรารถนาทุกประการนะคะ
แอม เอากระติกน้ำตามมาเด้อ
คุณติ๋มจะลงแล้วค่ะเพราะว่าจะไปเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ
มันไม่มีคน
ให้จะตามมานะ
นะคะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วก็เย็นๆค่อยขึ้นใหม่ก็มาให้กำลังใจคุณ
ปกติมันต้องเปิดไฟเนาะรีสอร์ททางเข้า
ได้ได้ยินไหมอ่ะเขาเขาสั่งแล้วอ่ะ
แม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ใช่ค่ะน้องใบบัวนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
ให้เขาจ่ายเงินเดือนมาก่อนดอก <laughs>
ที่เข้ามากดไลค์ให้คุณแม่ในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้กันแดด
เป็นกำลังใจ
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยว
ค่อยเลย
สุดๆเลยขอบคุณจริงๆนะคะคุณกิติคุณ
กินต่อ อืม
bye bye ครับ bye bye ค่ะโอเคค่ะโอเคนะคะ
โอ้ยยอมคนอารมณ์ดีเด้
งั้นคุณแม่ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะเจอกันไลฟ์ตอนเย็นเด้อค่ะสวัสดีจ้า
ยุคใดสมัยใดก็ร้องเพลงได้เบิด
เออลงแล้ว
ลงแล้วล่ะค่ะชั่วโมงหนึ่งละเอาละ
มา
เก็บจังไดเก็บก่อนไว้นี่
มันไม่ค่อยจะมีคลื่นบางคนเขาก็เอาเสียงเอา แบตยังอยู่เนาะคิดอันนี้ได้เหรอเนี่ย พูดหมุนแท้ก็ละลงได้กันน้องแพม หมุนอยู่ลอยๆ ยังมีได้อยู่หันน่ะมิติเขา
กัปตันไปใส่น่ะ
ซื้อแล้วกับตัน
โอ้ก็อะไร
กัปตันอยู่ตรงรถครับ
โอ้
เอากินกินกินแอนกินแล้วบ่เป็นตาแซ่บแท้แกงไก่
แม่อิ่มแล้ว
อ้าว ไปได้ไปตั้งลูกของแอนได้หมแม่ซื้อของเฮากระเป๋าแล้วเด้อบัดนี้
อืม
อืม
โอ้ยมันฮ้อน
แค่มาอยู่บ่หากล้องแม่น่ะ
เอามา
อ้าวเอาไปบริการ
หาไอ้สามไม่ได้เรื่องอะไรเลย
คุณแม่ได้แก้วหรือบ่ค่ะ
โอ้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวจะตามไปกินพุ่นละ
เขาขุดแล้วปูมันหายากมันสิเกี่ยวเข่าแล้ว
โอ้ฮิปเกียวข้าวสามมัน
มันหายากนะ
อืม
อย่าบอกนะแอร์ใช่หิวถุงปูไปนั่น
หิวไปแล้วละวอไป บ่มัดปากละวาอยู่เมื่อกี้หัน
ปากไปแล้วมันหนี
ต้องเอาของเนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปดีเลย
โตได้ปนหนึ่งพอดี
แม่เอ้ย
อืม
แนวคัก ทำไม
กินจะแสบนะแม่เนาะ
อืม
เดือดมากเลย
แซ่บอยู่
กินกินจะแสบเป็นนัว
เดี๋ยวให้เพิ่นนั่นกันต้องเปิดถึงมันสิปิวเออเดี๋ยวสิเฮียนดอก
ส้มค่ะแอน
โอ้กองฟาง
อันนี้แอนก็กินไม่ได้เนาะ
แต่ว่าไม่ห้องน้ำคือว่าเลย
อ๋อตำเองก็กินได้
เชื่อประเดะเลยเนาะเฮ้ย
แม่น ใส่ปลาแดกมันใส่กระเทียม
อืม
แต่ของหนูใส่กระเทียม
นั่นบอก
จ้ะใส่พริกแล้วก็ใส่น้ำมะเขือเทศใส่
เพราะกระกระเทียมมันมันไม่มันไม่เจ
เจอยู่
ไม่
เหรอแม่
เจหึ
มันเป็นผัก ถ้าคนกินเจมันจะมีผักห้าชนิด
อ้าว
ที่เขาไม่ให้กิน
อ้าว
คืออะไรบ้าง
กระเทียม หอม ใบกุ้ยช่าย
ผักชี อืม
ไม่ผักชีไม่มี
วันห้าพะวเจพระเจอบด
หลักเกี๊ยว มันจะ
ฮะ
แดน
เป็นเหมือนหอมใหญ่ กระเทียมโทนน่ะ เออ แล้วใบยาสูบมีแค่นี้
บ้านแม่น่ะเชื่อบดเทมกัน
อืม
อังจีกัน
มันจะไปทำลาย แต่ถ้ากินเป็นยาโอเค อย่างเช่นถ้าถ้ากินเนื้อสัตว์เนี้ยต้องใส่ มันจะไปดับคาวแม่เนาะ เวลาเขาเอากระเทียมมาดับ
อืม
คือไปกระโดดขึ้นสูงในพวกนั้น
คาวปลา ต้องมีพวกสมุนไพรดับเห็นไหม เวลาเขานึ่ง
ค่ะ
เออ ถ้าเรากินสดๆมันมันจะคาวใช่ไหม
คันแท่หน้ายาว
พวกกระเทียมเนี่ยมันจะไปช่วย
โอ้ยแม่ก็ไปปุ้นแล้วเมื่อกี้นี้ไปนิ้ว
ดับกลิ่น
แกแข็งแรงเนาะ
เออ แต่ถ้าคนกินเจเขาไม่ได้กินพวกนั้นสัตว์ไม่จะไม่ต้องกิน
หนูทาหนูทาพุ่นละต่อแม่นตกดินซะก่อนหนู
มันจะไปทำลาย
จังเข่าบ่
เขาก็เลยห้าม
มันยังบ่มีคนเห็น
อืม
ทาตะเวนตกดินก่อน หลังกอไผ่นี่แหละมั้ง
ว่ามันเวลานั้นมากเอาแล้วข้างๆกันแท่หน้าแล้ว
อันนี้ห้ามฮุบไว้ที่แล้วบัดนี้กินนะ
เออ เอาถุงยางสวมไว้เด้อแม่
โอ้จ้า
เออ
จะไม่มีอันมาเนาะ
กันกันนั่นแมงวันน่ะนะเดี๋ยวน้องแบมเพิ่นเสียนั่นดอก
โอ้จ้าจะได้
อืม
ปลาก็แซ่บแซ่บมันเค็มพอดีมันนัว
เนื้อมันเนื้อมันหวานดีเด้
มันนัวพร้อม
มะม่วงเครื่องปรุงเนาะ
มันนัวมันบ่จืด มันมันนัวนัวไหม
ล่ามักได้ดีเด้มันเฮาเนื้อเฮาหนัง
บางครั้งเด้อแม่เด้อ ปลามันเขาไหม้ปลามัน
อืมตากหุ้นนี่แหละ
รถไฟหรือโรงสีวะแล้ว
หึ
ใคร
สาย
อ๋อ <chuckles> รถไฟขบวนไหน
แสดงว่าเรารับค่ะก็เลยเล่าเมย
อืมไปเผื่อมาเนาะ
เราไม่ได้นอน
อะไรเมื่อคืนบ่ได้นอนบ่เจ้า
สงสัยไลฟ์สด
เอาปกติคนที่คนที่เคยนอนเต็มอิ่มนะเรานอนไม่เต็มอิ่มนะเมยอะไร
อืม
โอ้
ไม่เมื่อคืนนอนกว่าจะไปถึงรีสอร์ทเนาะ
อืมดึก
หอดหกหกทุ่มเกือบหกทุ่มน่ะ
อืม
เพราะเพราะว่าพี่นาทีอะอยู่ดันช่อง
อืม
พี่ไทยมันนอกอยู่ดันช่องพวกพวกพวกเฮาอยู่นั่น
บ่
จ้ะ
สุเจ้านอนเมื่อคืนนี้
แม่
กินมันแก้วอิ่ม
ดันดันดันแล้วมันก็ขึ้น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 เดี๋ยวเห็นบอกว่าวันนี้เกสดันช่องนั่น เกสดันให้ช่องพ่อฟื้น เนาะไม่นี่เนาะ
จ้ะ
อืม วันเนี้ย
ถ้ามันเนาะบ่
ไม่ไม่พี่นาที เพิ่นบอกว่าสงสาร <coughs> พ่อฟื้นยอดน้อย
แม่นอยู่ อืม
แกสิจัดให้อยู่ เห็นแกบอกเมื่อวาน
ด้านเฮาแน่
เมื่อวานเนี่ยก็ดันให้อยู่ดันพวกเฮานี่แหละแม่
เฮาก็หุ่นอยู่ได้วานนี่กะ สงสัยเขาละหุ้มแล้วเฮือนั้น <laughs> ดีแล้วล่ะเฮาก็ไปเอาเฮือใหม่
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ก่อน นี่มีกระดาษบังนะเนี่ย
หุ่นแล้วแม่
มันก็เลย
เจ้าหุ่นไหลไปแข่งแดดมันมีวูบบ่คืงน่ะ
นี่ไงแม่ เห็นบอกจอเรดาร์
แม่ซะมันวูบแล้วแม่ไม่ต้องไปหุ่น
นี่ไงปกป้องสองชั้นหนึ่ง
โทรศัพท์ขี้ลืมโพดของแม่
ลุยต่อ
เครื่องราคาถูก
เกี่ยวข้าว
พอใช้ได้ เมื่อคืนของคุณนาทีเพิ่นเหลือ iPhone ยี่สิบสองบ่
ถ้าถ้าถ้าไม่ค่อยไลฟ์มันจะปิดนะแม่นะ
แม่นละมั้ง
อืมก็ไลฟ์เช้าแรงเอาแม่ก็ไม่ได้ไลฟ์จนตลอด
เอไอ อ่ะ นั่นแหละ อืมพูดถึงว่า เอ ไอ อ่ะ
แม่ไลฟ์สองอันแล้วได้เมื่อเช้านี้ แม่มีเพื่อคาด
เดี๋ยวนี้มันมีกฎ
แม่จะไม่ให้ขาดวันละสองครั้งเช้ากับเย็น
มาอยู่เนาะ อืม แต่พวกทำคงทำคลิปอะไรเงี้ย
และคลิปแม่ไม่ได้สักคลิปนะ
มันก็ไม่ค่อยได้เปิด ไอ้มันจะปิดการมองเห็น
นั่นละก็ไลฟ์พยายามไลฟ์นี่ละ
แต่ก่อนเนี่ยบอก บอกบอกค่อยอะไร
ไลฟ์ชั่วโมงไลฟ์เช้าแรงเช้าแรง
มันบอกว่าขึ้นมาเดี๋ยว
สงสัยหนูทำบาปบ่ขึ้นแล้วปู่หายาก
มันมันขึ้นมาแล้ว
โอ้มันบ่มี ไปขุดบ้านแม่ผู้บ่แพ้
เลยพ่อปนหนึ่งอยู่ดอก
สามัญก็ชะอยู่หั่นบ่
หืม
อยู่น้ำพอลีหั่นบ่
จ้า
เออ
ปู่กินข้าวยังนี่ปู่นั่งเฝ้าจานข้าวปู่กินข้าวยังเนาะ
อืม กินได้แล้วแล้ว
จ้ะ
แม่ไปก่อนเด้อ
เออแล้วก็ท่วมไป
ใส่เคี่ยวมีเหลือไหมวะหนูสิลุยเคี่ยวเขาได้บัด
เออเมื่อกี้เคี้ยวไปไหนแล้วไว้
ไป
นี่
ให้ลุง
หาเป้แล้วน้ำขาว
บ่เห็น
กินไป
พุ่นแล้วเฮากะ
บ่
สงสัยเขาเอา
นั่นน่ะปู่
อันนี้จะต้องใช้อันอันน้อย
คือว่าเห็นเคี่ยวจักอัน
ที่นี่คืออันบ่
พออยู่หันก็มีอยู่ค่ะแต่พวกเขาก็
โอ้คนน่ะของเฮาคนน่ะ
ไปอุ้ย
ลุยลุย
เบิดแล้ว
ลุยพี่แอน
ไป เอ็มไม่พักอ่ะ
ลุ
เอ็มกลับ
ย
ฮะ
บ่แม่นเล่าลง
กลับครับ
เตรียมมือแล้วค่ะมันไก่อุดรมี
ไปนำเบิดแล้วบ่เกี่ยวบ่มี
กลับแล้วเหรอ
แล้วเธอ
หยังนี่เบิดแล้วบ่
กลับกลับบ้านบ่
นี่เด็กเกี่ยวไผ่ตัวนี้
กลับค่ายครับ
เออเอาไปเลยของ
อ๋อ
เดินทาง
ผม
เออเดินทางปลอดภัยเด้อ
ปลอดภัยเด้อจ่าเอ็มเด้อ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้วันอาทิตย์บ่
เดี๋ยวแอดชิดมารับ
อืม
เอ็มโทรหาชิดแล้ว
อืม
โอเคโอเคโอเค thank you thank you
โอ้จ้าโอเค
เล่าสีให้เขามืดก่อนหัวแล้วกันนะ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
มามืดก็จะแล้ว
แล้ววาริพากินปลาเนี่ยไม่พ้น
แม่นความอยู่เดี๋ยวแล้วจังเมื่อ
วันเนี้ย
ไปเห็นปลาในคลองก็เลยบอกเห็นว่าเครื่อง
เออแกสูบน้ำแล้ว ลุงพันธุ์ไปเอาเครื่องสูบน้ำ
เผาปลาเผาปลา
สูบน้ำ
เผาปลาแกแกไม่ไปกินโน่นเลยนะวันนี้
ในคลอง
กินใส่อีก
ทางใต้หน้า
ตอนเย็นอยู่มั้งคะ
ตอนเย็นพุ่นแล้ว
กินตอนเย็นหรือมั้ง
เอาเรื่องไปนะ
ตอนเย็นคาละมือพุ่นละ
มื้อเย็นมื้อเย็น
ทำไมไม่มี เอฟ ซี เลยอ่ะ
เอฟซีบอกห้านอนปะเอฟซีก็นอนน้ำเห่าได้
อ่า ไม่มีเลยไม่มีเลยนะครับ
เอ้าแม่ยังไม่ไหลเห็นแม่นอนนั่น
ผมยังไลฟ์อยู่แล้วเนี่ย นึกว่าลงไลฟ์ โคตรเทพ
แม่ก็ว่าจะลงไลน์ว่ามีเชมอยอยู่
พี่วัดสายเทพ
สายเทพ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับงั้นก็อาจจะ ไม่แน่ใจนะครับ
น้องแพรมาถุงมาสวมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเก็บแล้วค่ะ กินเลย
นี่แหละ
ไปแล้ว
กินยัง
อืม
ไปคุณที่ละวันเราลุย ไปโจงดูหัวกระเพาะ
เคียวอ้าวมีคนเอาเคียวไปแล้วเหรอ
หืม โอ้เขาลงเหอะมาก
เอาลงไปหมดแล้ว